สวัสดีค่ะทุกคน จะมาพูดถึงความรู้สึก หลังจากที่ รู้ว่าตัวเองได้เดบิวต์นะคะ แบบคือตื่นเต้นมากแบบ อื้อหือ ไม่ไหวอะตอนนั้นแบบรู้สึกแบบจักจี้ตรงแบบตรงหัวใจอะ <laughs> จักจี้แบบโอ้โห เหมือนหัวใจจะแบบกระเด้งออกมาจากอกเราเลยอะแบบ หัวใจเต้นแบบตุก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 อย่างเงี้ยแบบตื่นเต้นมาก เขาก็เริ่มประกาศค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งเหลืออีกหนึ่งตำแหน่งค่ะทุกคน ใจแป้วละตอนนั้นอะหนูแบบโอ๊ยมันเหลือคนสุดท้ายอะเออไงดีอะแล้วคือตอนนั้นอะตอนแรกไม่ไม่ร้องไห้แล้ว หันขวาไปเห็นพ่อกับแม่นั่งอยู่ โอ้มาและน้ำตาแบบ <laughs> นั่นแหละก็ แล้วเขาก็ประกาศ ชื่อหนูออกมาแพงจังครับ โอ้ ดีใจมาก อยากขอบคุณตัวเองที่ ไม่ว่าจะ เอ่มผิดหวังสักกี่ครั้งก็ไม่เคยที่จะ ยอมแพ้ไม่เคยที่จะถอย ก็เจอกันพรุ่งนี้ บาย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  ขณะนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาห้านาที ขณะนี้แพงจังกำลังเดินทางไปเรียนร้องเพลงกับเพื่อนๆชาว MINDY จบการรายงานค่ะ ถึงแล้วจ้า เดี๋ยวเราต้องไปเดินหา โรงเรียนกันว่าอยู่ตรงไหน ถึงแล้วจ้าพี่ๆ สวัสดีค่ะ
ร้องไม่ตรงจังหวะที่ครูเขาเล่นให้ผิดคีย์ด้วย
เรียนเสร็จแล้วฮะ
ถ้าจะเดินถ้าจะเดินก็นั่นบันไดตรงนั้นเดินได้อยู่
คาปิบาร่า
แค่มีเบอร์แค่มีเบอร์
อันนี้เป็นอัลปาก้า
ทำไมกล้องเธอสวยจังอะ
เพราะว่าเจ้าของสวยยังไง เพราะว่าเจ้าของสวยยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ เพราะว่า เรากำลังมาเตรียม มาเตรียมตัว ที่จะโชว์วันนี้นะคะ ในงานไอคอนสยาม Dance Topia Competition Season สอง ทุกคนคะเราเจอคนสวย อุ๊ย
ขอโทษนะคะ ไม่ถ่ายค่ะ
เซเลบค่ะ
เร็วค่ะ
ใช่พี่แจมโบโยไมปะคะ
เอ่อ พูดไทยไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้เรามาหาข้าวกินนะคะทุกคน เมื่อกี้นะคะ พี่เฟย์บอกว่าเดี๋ยวหนูจะถ่ายอาหารให้ดู เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ และนี่ คือสิ่งที่เรากินค่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะ ลืมค่ะ
กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไวสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้แมนจะมอต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมีอะโซเฮอโซเฮอ
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งเรากำลังกลับบ้านกันนะคะทุกคน เสร็จแล้ว finally วันนี้ไม่ไหวแล้ว ต้องไปนอนด่วน